คนวันจันทร์มีโอกาสย้ายงานค่อนข้างเยอะ หรืออยากจะไปทำงานต่างจังหวัด หรือบางทีอยากยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างจังหวัด โชคลาภของคนวันจันทร์ในเดือนกันยายน คุณจะเสี่ยงโชคได้ไหม ราชินีถือเหรียญอันนี้มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของคุณมีคนช่วยเหลือในด้านของการเงิน บางทีคุณอาจจะได้ทรัพย์มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อยกันกวีมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ดูดวงตามวันเกิด ประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ ดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพตามลำดับนะคะ จะมาดูนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายน ความคิดของคุณเป็นอย่างไร ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรในสถานการณ์ที่ตึงเครียดในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ในขณะนี้นะคะ แล้วก็ดูเรื่องการงานของคุณด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบไพ่ทั้งหมด 10 ใบกันนะคะ 1 2 4 5 7 8 9 10นี่ใบแรกไม่เอานะคะ คนวันจันทร์เดือนกันยายนนะคะไพ่แนวความรู้สึกของคุณกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นราชินีถือถ้วยค่ะ คุณก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ และคุณก็มองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะต้องมีหนทางที่จะแก้ไข เพียงแค่บางครั้งอารมณ์ความรู้สึกของคนวันจันทร์อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า หรือบางทีก็อยากจะ เหมือนกับเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรเงี้ยนะคะ แต่แนวทางของคุณมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า หรือเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็เป็นคนที่มองว่าอดทนไว้ก่อน สิ่งดีๆมันก็คงจะเกิดขึ้นเอง แต่คุณก็มีโครงการอะไรเยอะแยะที่คุณอยากทำแต่ส่วนใหญ่แล้ว จากที่เคยคิดโครงการอะไรใหญ่ๆเนี่ย ดูแล้วคุณจะออกมาในแนวแบบ จับงานเล็กๆ หรือเป็นงานที่คุณถนัด หรือเป็นงานแบบ ออกในแนวพอเพียง ออกในแนวที่ตัวเองชื่นชอบจริงๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาดูแล้วก็ ความโดดเด่น ความมีชื่อเสียง หรือสังคมที่คุณอยู่เนี่ยยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ การทำงานของคุณโดดเด่นก็เป็นภัย หรือมีคนพยายาม จะใส่ร้ายป้ายสีแอบแทงคุณข้างหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะไพ่ราชินีพระจันทร์ตำแหน่งนี้ก็คือ บางครั้งก็เกิดความหวาดระแวงกับคนรอบข้าง บางทีคุณทำอะไรก็รู้สึกว่า คนรอบข้างไม่จริงใจนะคะทำให้ อารมณ์ของคนวันจันทร์ในเดือนกันยายนก็ค่อนข้างที่จะ เกิดทั้งหวาดระแวง เกิดทั้งรู้สึกเหนื่อยใจกับคนรอบข้างที่ตัวเองเนี่ยทุ่มเทให้แต่ก็ไม่เห็นคุณงามความดี แต่โดยภาพรวมแล้วคนวันจันทร์ก็เป็นช่วงแบบประคับประคอง แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าชอบมองโลกในแง่ดีว่าทุกอย่างเนี่ยต้องดีขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าไพ่ออกมาจะเป็นลักษณะของอย่าขัดแย้งอะไรกับคนรอบข้างมากนัก เพราะไพ่ข้างล่างนี่ดูรู้สึกว่าเหนื่อยใจใน คนที่พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสี ใบที่ 5 คุณมีโอกาสที่อยากจะขยับขยายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะออกในแนวที่ว่าสมมุติถ้าทำงานประจำอยู่ คุณอาจจะหารายได้เสริมรายได้พิเศษเข้ามาในด้านของการเป็นตัวแทน ด้านของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ยวดยานพาหนะ หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพร่างกาย เจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องเอกสารสัญญา หรือเรื่องของโครงการที่คุณวางไว้เนี่ยอาจจะผิดพลาดได้งั้นเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยถ้าทำงานหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ ดูใบที่ 10 กันนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์อันนี้ก็คือระวังอารมณ์ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่าย แต่เกิดจากอะไรก็เกิดจาก คุณพยายามที่จะทำพยายามที่จะ ผลักดันผลงาน แต่ก็มักจะ มีคนคิดไม่ซื่อหรือพยายามที่จะหักหลังคุณอยู่เรื่อยนะคะก็เลยทำให้ขัดแย้งกัน ทีนี้ตำแหน่งของเจ้านายนะคะ5เหรียญ อาจจะเกิดจากหลายๆอย่างด้วยช่วงหลังมาเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในสายงานก็มักจะ หางานอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้หรือไปเอางานเก่าๆเนี่ยมาให้คุณแก้ไข วนๆซ้ำๆนะคะทำให้เหมือนงานมันจะเสร็จก็ไม่เสร็จอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของแนวความคิดของผู้ใหญ่ในสายงานที่ไม่ค่อยจะชัดเจน ถ้าจะพูดเนี่ยก็เหมือนกับคนวันจันทร์เนี่ยได้โจทย์มาก็ต้องมาตีโจทย์เอง หรือต้องรองรับอารมณ์ของเจ้านาย ไม่รู้นายจะเอายังไงงั้นเนี่ยทำงานก็ยังไม่ค่อยจะประสานเท่าไหร่ ประกอบกับเรื่องของบริวารรอบข้างนะคะตำแหน่ง5ไม้เท้าตรงมรณะนี่ก็เหมือนคุณก็มีความโดดเด่นต่อหน้าที่การงานแหละ แต่ว่าดูแล้วบริวารมักจะทำให้คุณมีปัญหา หรือบางทีก็ขัดแย้งกัน หรือเป็นเรื่องของการพยายามแข่งแย่งตำแหน่งหน้าที่ นะคะ หรือบางทีเป็นช่วงของการ สร้างสรรค์ผลงานเพื่อที่จะเอาตำแหน่ง แต่ว่ามันดูแล้วก็ ขัดแข้งขัดขากันเองนะคะ เพราะงั้นเนี่ยคนวันจันทร์จะเหนื่อยทั้งเรื่องของความคิดของคนรอบข้าง แล้วก็ความคิดของเจ้านาย ยังไม่ค่อยโปร่งใสหรือเขาเรียกว่าสร้างความอึดอัดให้คุณมากกว่า หรือบางครั้งเจ้านายเนี่ยนะคะไพ่5เหรียญเนี่ยบางเรื่องเนี่ยควรจะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน คือพูดง่ายเจ้านายอาจจะเปลี่ยนแนวความคิด ทำให้คุณมีความทุกข์ใจได้จากที่เคยพูดอะไรแล้วเข้าใจกันง่ายขึ้น เอาไปมาก็เกิดความหวาดระแวง คนวันจันทร์ก็จะมองว่าเจ้านายเริ่มผันแปร เริ่มไปฟังคนอื่นได้นะคะ ขอให้คุณอดทนค่ะ เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วคนวันจันทร์เนี่ยเขาก็มีแนวทางมีหนทางของเขาไพ่มันเรียงกันเนี่ยเหมือนคุณก็เบื่องานที่คุณทำอยู่แล้ว คุณกำลังขยับขยายที่อยากจะไปทำงานที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ บางทีก็เป็นเรื่องของ อาชีพเสริมของคุณบางทีอาชีพเสริมที่คุณทำอยู่นะคะ จากเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาชีพที่ทำสร้างรายได้ให้คุณก็ได้เพราะงั้นคนวันจันทร์อาจจะแค่ว่ารอจังหวะรอโอกาสนะคะแต่ก็มีบางคนนะคะในช่วงเดือนกันยายนอาจจะไปแบบ ประกอบกิจการเล็กๆน้อยๆก่อนเพื่อที่จะลองดูแต่ถ้าหากคุณอดทนจริงๆนะคะคุณมีโอกาสที่จะเติบโตได้คนวันจันทร์มีโอกาสย้ายงานค่อนข้างเยอะหรืออยากจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือบางทีอยากโยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างจังหวัดหรือบางครั้งจะเป็นเรื่องของการทำงานต่างประเทศแต่อันนี้ถ้าต่างประเทศเนี่ยเรื่องของเอกสารสัญญามีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะคะเงื่อนไขหรืออะไรยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวจะเสียทรัพย์ไปเปล่าๆอย่าเพิ่งไปขยับขยายมากนะคะอย่างสมมุติบางคนอยากจะไปทำงานอยากจะไปลงทุนอะไรเงี้ย สัญญาหรืออะไรยังไม่ค่อยจะแน่ชัดเท่าไหร่นักนะคะเดี๋ยวจะเสียทรัพย์นะคะเรื่องของการเงินนะคะราชาถือดาบคนวันจันทร์ทำเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะคุณอาจจะเป็นที่พึ่งของบริวารที่พึ่งของครอบครัวและก็อาจจะมีโครงการใหญ่ๆที่คุณคิดที่อยากจะ หาเงินก้อนใหญ่มาลงทุนนะคะแต่ทีนี้ก็จะบอกคุณนะคะว่าช่วงนี้ดูแล้วเนี่ยตำแหน่งไพ่ที่10เนี่ยมันยังไม่เหมาะ นะคะขอให้คุณรอจังหวะโอกาสแป๊บหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกอยากจะทำงานกับมีหุ้นส่วนนะคะหรือบางทีคุณอาจจะทำงานอะไรที่คุณมองว่าลงทุนไปแล้วมันต้องได้อะไรแบบ อย่างพลิกความคาดหมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าอย่าพึ่ง มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะอย่างคนมาชวนให้คุณทำกิจการอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปหรือลงทุนอะไรที่คุณมองว่า เดี๋ยวมันก็ได้เงินมาอย่างรวดเร็วอันนี้ต้องระวังนะคะต้องระวังเพราะว่าใบที่ตรงตำแหน่งปัตตานิหุ้นส่วนเนี่ย3ดาบนี่ก็ไม่ได้สนับสนุนไพ่ใบนี้นะคะแต่คุณอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องได้เยอะๆมันคงต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะในด้านของการลงทุนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรที่ใหญ่เกินไปอันนี้ต้องระวังหรือการลงทุนอะไรที่เราว่าเราจะได้อะไรที่มันรวดเร็วไปเชื่อใจคนง่ายอันนี้ก็ต้องระวังแต่จะมีความโดดเด่นในด้านของงานด้านที่ตัวเองไปทำงานเสริมนะคะ คนวันจันทร์เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะคะการเจรจาการติดต่อประสานงานการใช้สื่อออนไลน์หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์ในด้านของอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ทำได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้คนวันจันทร์ใบแรกของคุณคือราชินีถือถ้วยเนี่ยด้วยของลักษณะของคุณนะคะ เรื่องของแนวความคิดเรื่องของการ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการใช้วาทศิลป์ค่อนข้างดีแล้วก็วางแผนได้ดีเพราะงั้นเนี่ย คุณทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบและก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆดูลู่ทางสิ่งนั้นอาจจะกลายเป็นยั่งยืนได้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายตรงนี้นะคะสองดาบ สองดาบระวังความเครียดนะคะการพักผ่อนน้อย แล้วก็เรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะคะบางทีก็จะเป็นแบบปวดหัวไมเกรนแล้วก็อันนึงก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในขณะนี้นะคะแต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาร่างกายตัวเองได้ดีค่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของความรักกันนะคะความรักคนมีคู่นะคะตำแหน่งนี้3ดาบต้องระวังมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้สถานการณ์ของคนวันจันทร์ในช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีเลยการปิดบังซ่อนเร้นก็อาจจะ เปิดเผยได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดการขัดแย้งกันนะคะทำให้ มองหน้ากันไม่ได้ช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังนะคะแล้วก็คนโสด7เหรียญ ถึงแม้คุณจะอยู่แบบโสดๆแต่ช่วงหลังมาเนี่ยคุณก็มีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะแต่ก็ขอให้คุณดูดีๆนิดนึงบางทีจะเป็นเรื่องของ การพบรักที่ในด้านของ หน้าที่การงานหรือบางทีเป็นเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ยอาจจะมาชอบแต่ก็อาจจะมาอยากจะให้ชวนลงทุนอะไรก็ต้องระวังกลายเป็น ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังนะคะโดยสถานะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของ พูดง่ายว่าระวังไปรักคนมีเจ้าของมันก็เคลียร์สถานะให้ดีๆก่อนที่เราจะพบ ก่อนที่เราจะคุยแต่ว่าโดยภาพรวมคุณก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนต่อให้มีคนมาชอบคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเลือกเยอะหรือว่า ยังไม่เจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ดีของคนโสดที่ว่า ไม่ไปเพ้อฝันหรือไม่ไป คิดอะไรมากมายมาดีก็ดีด้วยหรือคุยแล้วไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรสถานะก็เป็นเพื่อนได้อะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนโสด ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของว่าโชคลาภของคนวันจันทร์ในเดือนกันยายนคุณจะเสี่ยงโชคได้ไหม ราชินีถือเหรียญอันนี้มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะหรือบางทีจะเป็นเรื่องของคุณมีคนช่วยเหลือในด้านของการเงินบางทีคุณอาจจะได้ทรัพย์มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนวันจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อนน้อมถ่อมตนการที่แบบเข้าหาผู้ใหญ่นะคะทำให้คุณมีโชคลาภแบบนี้ได้นะคะหรือบางคนนะคะ ก็มีคู่ครองช่วยเหลือนะคะถ้าหากเป็นอีกสถานะหนึ่งเพราะว่าราชินีถือเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะ มีคนช่วยเหลือนะคะแต่ก็ ต้องระวังเรื่องของการเมื่อมีเงินเยอะก็ชอบช่วยเหลือคนหรือ การลงทุนอะไรที่คาดหวังที่มันจะได้พูดง่ายว่าไปลงหุ้นไปเล่นแชร์อะไรก็ต้องระวังนะคะ ปัญหาการเงินอาจจะเสียหายได้ ต่อไปเป็นใบที่12นะคะเป็นเรื่องของข้อควรระวัง ราชินีดาบ คนวันจันทร์ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะบางทีจะแบบหงุดหงิดง่ายระวังคำพูดของตัวเองเรื่องของความรักนะคะต้องระวังเป็นพิเศษคนที่มีความรักในช่วงนี้คนวันจันทร์คำพูดของคุณอาจจะกลายเป็นทำให้เกิดการพลัดพรากหรือการพูดจากันไม่รู้เรื่องแล้วก็ราชินีดาบนี่ก็ จะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะงั้นเนี่ยคนวันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ของตัวเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ดูแบบกว้างๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ